อัปเดต ห้า smartphone สเปคจัดหนัก ในเรทราคา หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดต ห้า smartphone สเปคคุ้ม ในช่วงเรทราคา หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาดูกันว่าสำหรับต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ จะมี smartphone รุ่นไหนที่สเปคเด็ดและราคาโดนกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ smartphone รุ่นแรกนะครับ ก็ขอเริ่มที่แบรนด์ xiaomi ก่อนเลยนะครับ โดยเป็นรุ่น Redmi Note 13 ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกแปดห้า Octa Core โดยแบ่งเป็นแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ เจ็ดสิบสาม นะครับ ความเร็วการประมวลผล สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ อยู่ที่ สี่ แกน และแกนย่อยนะครับ Cortex เอ ห้าสิบสาม ความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ แกน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร จี พี ยู นะครับ จะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ส่วน RAM ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ แปด กิก และ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ซึ่ง RAM จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ และ ROM เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกทั้งยังรองรับการเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บนะครับได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ โดยมิติตัวเครื่องนะครับจะมีขนาดความยาว หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดยี่สี่ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร หนา เจ็ดจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้า กรัม หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และรีดความสว่างสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย nits หนึ่งไฮไลท์ของ Redmi Note 13 นะครับ นั่นก็คือกล้องหลังนั่นเอง ซึ่ง smartphone ราคานี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้กล้องหลักถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลกันแล้วนะครับ โดยเป็นกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตามด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รองรับการบันทึกวิดีโอด้วยกล้องหลังนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ รองรับการบันทึกวิดีโอนะครับ อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ระบบเสียงนะครับ ก็จะเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos และมีช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วย รวมถึงยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ และแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์เลยทีเดียวนะครับ รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ส่วนราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น realme สิบสอง ห้า จี ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมากับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus Octa Core โดยแบ่งเป็นแกนการประมวลผลหลักนะครับ Cortex เอ เจ็ดสิบหก ความเร็วการประมวลผล สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง แกนนะครับ แล้วก็แกนย่อย Cortex เอ ห้าสิบห้า ความเร็วการประมวลผล สอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก แกน สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร ส่วน จี พี ยู นะครับก็จะเป็น อาร์ เอ็ม จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ในด้านของ RAM และ ROM นะครับก็จะให้ RAM มาที่ แปด จิก ROM สองร้อยห้าสิบหก จิก ส่วนหน้าจอนะครับก็จะให้มาที่ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความสว่างสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ nit อัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งจะให้เฉดสีถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี ในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลักก็ให้ความละเอียดมาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับ โดยมีค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และกล้อง Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ ซึ่งโหมดวิดีโอนะครับ จะรองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ และรองรับการบันทึกวิดีโอนะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเช่นกัน ระบบปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ที่รันอยู่บน Android สิบสี่ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้มาที่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ รองรับ SuperVOOC Charge ถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยทีเดียว รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ vivo วาย หนึ่งร้อย ห้า จี สีดำ ซึ่งที่เราเน้นย้ำว่าเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าราคาของสีดำนะครับ ต่างจากสีอื่นถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว โดยรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่ Gen สอง Octa Core ที่มีแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ เจ็ดสิบแปด ความเร็วการประมวลผลนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง แกน และแกนย่อยนะครับ Cortex เอ ห้าสิบห้า ความเร็วการประมวลผล สอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก แกนนะครับสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร จี พี ยู จะเป็น Adreno หกหนึ่งสาม ส่วนหน้าจอนะครับก็จะมีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หรือ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nit ระบบปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น FunTouch โอ เอส สิบสี่ ที่รันอยู่บน Android สิบสี่ นะครับ รวมถึงมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ในเรื่องของเสียงนะครับก็จะเป็นลำโพงสเตอริโอคู่ แรมนะครับก็จะให้มาที่ แปด จิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ และ ROM สองร้อยห้าสิบหก จิก นะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ซึ่งสามารถขยายความจุได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลักก็จะให้มาที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม Flicker Sensor และกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล และสำหรับแบตเตอรี่นะครับก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับ รองรับการชาร์จไวถึง แปดสิบ วัตต์ ส่วนราคานะครับของ vivo V หนึ่งร้อย ห้า จี นะครับ สี Crystal Black นะครับจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งแตกต่างจากสีอื่นนะครับที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นต่อมานะครับก็คือ oppo reno 11F ห้า จี โดยรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ Octa Core ซึ่งจะมีแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ เจ็ดแปด ความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง แกนนะครับ แล้วก็แกนย่อย Cortex เอ ห้าห้า ความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก แกน สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร แรมนะครับจะให้มาที่ แปด จิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วน ROM นะครับจะให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก นะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น Color โอ เอส สิบสี่จุดศูนย์ ที่รันอยู่บน Android สิบสี่ ส่วนหน้าจอที่ให้มานะครับก็จะให้มาที่ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิต ซึ่งจะเป็นหน้าจอ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับก็จะให้กล้องหลักมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และกล้องมาโครนะครับความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับความละเอียด โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เช่นกันนะครับ ซึ่งรองรับการถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับก็จะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบห้า ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาว รองรับ Super VOOC Charge นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ สำหรับราคาของ Oppo Reno สิบเอ็ด เอฟ นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ นั่นก็คือรุ่นสุดฮอตอย่าง Samsung Galaxy เอ สามสิบห้า ห้า จี ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core โดยมีแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ เจ็ดสิบแปด ความเร็วการประมวลผล สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ แกนนะครับ และแกนย่อย Cortex เอ ห้าสิบห้า ความเร็วการประมวลผล สอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ แกน สถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร จี พี ยู นะครับก็จะเป็น Mali จี หกสิบแปด เอ็ม พี ห้า RAM นะครับก็จะให้มาที่ แปด จิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับ ซึ่งสามารถอัพได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ สำหรับหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นหน้าจอ สิบหก ล้านสีนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ที่รันอยู่บน Android สิบสี่ และในส่วนของกล้องหลังนะครับก็จะเป็นกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับขนาด โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะให้ความละเอียดที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับจะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนราคานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคาอาจจะเกินเรทไปนิดนึงนะครับ แต่สเปคค่อนข้างดีเลยทีเดียว และนี่นะครับก็เป็น ห้า smartphone สเปคดีราคาคุ้มในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ ตามพิกัดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้